ใครที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านค่ะนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกัน วันนี้ชีวิตของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรจะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในวันนี้ได้ ใครก็แล้วแต่ที่ติดปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะคะสิ่งเหล่านี้ความกลัวต่างๆที่เกิดขึ้นมันกำลังควบคุมเราสภาวะความคล่องตัวต่างๆอาจจะยังไม่ได้คล่องตัวมากนักในช่วงนี้แต่อยากจะให้กำลังใจกับทุกคนนะคะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจอะไรให้อยู่นิ่งๆค่ะแล้วก็กลับไปดูว่าต้นเหตุของการเงินที่มันมีปัญหานั้นเกิดจากเรื่องอะไรค่อยๆแก้นะคะที่สำคัญอย่าเพิ่งสร้างหนี้เพิ่มเชื่อเถอะค่ะว่าในทุกๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลายได้ถ้าหากว่าเรานั้นรู้ตัวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรแล้วเราค่อยๆแก้ที่ต้นเหตุค่ะ การที่เราเป็นหนี้เราไม่ได้ฆ่าใครนะคะเพียงแต่แค่ว่าเงินกำลังควบคุมเราอยู่เท่านั้นเองฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่รู้สึกติดขัดขึ้นมาในระหว่างนี้นะคะอยากให้ทุกคนนั้นค่อยๆผ่อนคลายตัวเองค่ะเชื่อเถอะค่ะว่าทุกอย่างนั้นจะมีทางออกถ้าหากว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองดึงศักยภาพตัวเองออกมาค่ะว่าเรามีอะไรที่เราทำแล้วสามารถหาเงินได้เกิดประโยชน์ได้ให้เอาสิ่งนั้นออกมาทำ ค่อยๆแก้ไขไปทีละปัญหานะคะอะไรที่ยังแก้ไม่ได้วางไว้ก่อน ค่อยๆแก้ค่ะด้วยตัวของเราค่ะเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องนี้คุณจะผ่านปัญหานี้ไปได้เพียงแต่แค่ว่าในระยะนี้เราแค่อย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งเสี่ยงกับอะไรที่เรานั้นไม่มั่นใจอยากให้ระมัดระวังตัวเองในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการเงินให้ดีค่ะทุกๆอย่างจะเกิดผลอย่างยิ่งเมื่อเวลานั้นเหมาะสมอย่าเพิ่งสร้างหนี้เพิ่มอย่าเพิ่งแก้ไขอะไรการที่เราเป็นหนี้แล้วหยิบยืมเงินตรงอื่นมาอันนั้นไม่ได้ทำให้หนี้หายค่ะแต่ว่ามันจะทำให้หนี้นั้นมากขึ้นแค่เพียงเรานั้นเข้าไปคุยกับเจ้าหนี้ คุยกับเขาตรงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นธนาคารเจ้าหนี้ต่างๆแล้วค่อยๆเคลียร์กันไปทีละเคสทีละเคสค่ะทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปได้ขอให้เชื่อมั่นตัวเองนะคะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอเพียงแค่ต้องใช้ระยะเวลาใช้ความอดทนที่สำคัญแค่เพียงเราเข้าใจตัวเองหาเวลาให้ตัวเองนั้นมีความสุขด้วยนะคะแล้วชีวิตของเรานั้นจะผ่านกับอุปสรรคต่างๆได้อย่างแน่นอน ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักค่ะ